ด้วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งเป็นโครงการสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ แผนการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ซึ่งมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ซึ่งได้มาจากปัญหาและความต้องการของประชาชน ที่ผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคีต่างๆในพื้นที่ สอง เพื่อเสริมสร้างให้อาสาสมัครเกษตรระดับหมู่บ้าน สามารถเป็นกลไกการขับเคลื่อนภาคการเกษตรระดับหมู่บ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม เพื่อส่งเสริมให้มีการจัดทำแผนธุรกิจเกษตรรายสินค้า ในการยกระดับหมู่บ้านให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น สี่ เพื่อบูรณาการการทำงานด้านการเกษตรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในระดับหมู่บ้าน และเกษตรกรหมู่บ้านเป้าหมายมีรายได้เพิ่มขึ้น มากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อคนต่อปี โดยรายได้เงินสดสุทธิทางการเกษตรเพิ่มขึ้นร้อยละห้าต่อปี โดยการดำเนินโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ของจังหวัดฉะเชิงเทราระยะที่สอง มีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดประชุมโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินโครงการดังกล่าว และร่วมพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านนำร่องในการขับเคลื่อนโครงการ โดยมติที่ประชุมได้คัดเลือกหมู่บ้านบางขวัญหมู่ที่สี่ ตำบลบางขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นหมู่บ้านนำร่อง โดยมีสินค้าที่สำคัญ คือเมลอน ทั้งนี้ได้มีคำสั่งจังหวัดฉะเชิงเทราที่ หนึ่งแปดแปดทับสองห้าหกห้า ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องแต่งตั้งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงระดับอำเภอ ซึ่งประกอบด้วยนายอำเภอเป็นประธาน เกษตรอำเภอเป็นรองประธาน และนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรเป็นเลขานุการ โดยคณะทำงานระดับอำเภอมีหน้าที่คัดเลือกอกม.หมู่บ้าน หมู่บ้านละไม่เกิน สาม คน โดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบ จัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน และแผนธุรกิจเกษตร รวมถึงจัดทำ วี ที อาร์ ตัวอย่างหมู่บ้าน ชี้แจงการดำเนินโครงการในการประชุมประจำเดือน และมีการมอบหมายให้ธกส.อำเภอ เข้าร่วมสนับสนุนแผนธุรกิจการเกษตร เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทราได้ประชุมร่วมกับเกษตรอำเภอเมืองและเกษตรตำบลบางขวัญ เพื่อชี้แจงรายละเอียดโครงการ และหารือแนวทางการลงพื้นที่ ร่วมเวทีประชาคมหมู่บ้าน เพื่อจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านต่อไป เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดฉะเชิงเทรา ร่วมกับเกษตรอำเภอเมือง และเกษตรตำบลบางขวัญ ลงพื้นที่ร่วมเวทีประชาคม จัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้านบางขวัญ หมู่ที่ สี่ ตำบลบางขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา
และได้จัดเตรียมเมนูอาชีพเกษตรมูลค่าสูง เช่น ข่า ตะไคร้ ข้าว ปลา เพื่อเป็นเมนูทางเลือกให้เกษตรกรในการสร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้น
ทั้งนี้ได้ดำเนินการคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรประจำหมู่บ้าน โดยอาสาสมัครเกษตรประจำหมู่บ้านมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดเก็บและปรับปรุงข้อมูลด้านการเกษตรของหมู่บ้านประจำเดือนผ่านแอปเกษตรพร้อม สอง ร่วมการจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาการเกษตรของหมู่บ้าน สาม ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านการเกษตรให้กับเกษตรกรในหมู่บ้าน สี่ ช่วยเหลือให้ข้อมูลข่าวสาร แจ้งเตือนสถานการณ์เกษตรให้กับเกษตรกรในหมู่บ้าน และรายงานเหตุการณ์ฉุกเฉินเร่งด่วนและภัยพิบัติทางการเกษตรได้อย่างทันท่วงทีต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ห้า ติดตามผลการดำเนินงานของหมู่บ้าน และรวบรวมรายงานเสนอต่อคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะทำงานระดับอำเภอ เกษตรและสหกรณ์จังหวัด ซึ่งจะมีการประชุมติดตามผลการดำเนินงานเป็นประจำทุกเดือน
ทั้งนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเศรษฐเกียรติ กระจ่างวงศ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เขตตรวจราชการที่ แปด ได้ลงพื้นที่หมู่บ้านนำร่อง ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรบ้านสวนบางขวัญ หมู่ที่ สี่ ตำบลบางขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เพื่อติดตามโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงของจังหวัดฉะเชิงเทรา หมู่บ้านบางขวัญ หมู่ที่ สี่ ตำบลบางขวัญ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา มีจำนวนประชากรทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบ คน โดยทำอาชีพเกษตรกรรมจำนวน ห้าสิบแปด คน ประกอบไปด้วยการทำนา เลี้ยงปลา ปลูกตะไคร้ และปลูกเมลอนในโรงเรือน โดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรบ้านสวนบางขวัญ กิจกรรมหลักของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรบ้านสวนบางขวัญ ประกอบไปด้วย การปลูกผักสวนครัว การปลูกพืชผักในโรงเรือน และการปลูกเมลอนในโรงเรือน โดยส่งจำหน่ายให้กับสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์พืชผักผลไม้เกษตรปลอดภัยสูงจังหวัดฉะเชิงเทรา และตลาดค้าปลีก รวมไปถึงการพัฒนาแหล่งปลูกเมลอนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตร จัดตั้งร้านค้าเพื่อจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร และจำหน่ายสินค้าเมลอนแปรรูป เช่น น้ำปั่นเมลอน เมลอนหั่นแช่แข็ง และได้มีการวางแผนการแปรรูปเมลอนเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกด้วย โดยปัจจุบันคนเราหันมาทานผักผลไม้ที่ปลูกด้วยระบบปลอดภัย ไม่ใช้สารเคมี จึงทำให้เมลอนที่ปลูกในโรงเรือนของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสวนบางขวัญ เป็นที่ต้องการของตลาดจำนวนมาก ทั้งในรูปแบบของผลสดและการแปรรูป เกษตรกรจึงมีความต้องการที่จะขยายโรงเรือนปลูกเมลอนให้มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร และให้เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคต่อไป